แล้ว ก็พูดคุยแล้วก็ จำแล้วเขาก็ออกมาทักทายคนแบบยิ้มแย้มมีความสุขแอนว่าดีใจแทนครอบครัวปอแล้วถ้าปอเห็นอยู่ตอนนี้นะคะเขาคงต้องดีใจเพราะคนรักเขาเยอะขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆความดีที่เขาทำมามันไม่สูญหายเลยอ่ะมันโชว์กันวันนี้แหละว่ามีคนมาเพื่อเขามากมาย คือจริงๆแอนกับปอเวลาเจอกันจะเป็นการแซวเล่นแดกดันคุยเล่นล้อเล่นคือเวลาปอมาเนี่ยจะเป็นเหยื่อของพวกเราคือหมายถึงว่า เขาจะเป็นคนที่โดนยำโดนเล่นอะไรเงี้ยเพราะความที่เขาเป็นคนน่ารักแล้วไม่ถือสาใครไงคนก็จะชอบไปแซวเขาก็จะอยู่ในกลุ่มแล้วจะตลกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าแอนไม่เคยเล่นละครกับเขาอะนะคะ ก็มีบ้างที่เขาเคยมาพูดว่าอยากเล่นละครด้วยกันอะไรเงี้ยค่ะแอนว่าเดี๋ยวต้องมีสักวันน้องได้เล่นด้วยกันเนาะอะไรเงี้ย ก็ตบจูบกันสักเรื่องละกันเลยยังแซวเล่นกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เสียดายไม่มีโอกาสก็อยากให้เขาไปในสิ่งที่ดีก็ไม่ต้องห่วงอะไรแอนว่าลูกเขาภรรยาเขาครอบครัวเขาคนรักเยอะแยะเลยอ่ะไปไหนก็มีคนพร้อมช่วยเหลือเขาไม่ต้องห่วงแล้วอะค่ะแอนอยากเล่นละครกับปอนะถ้าปออยู่อะไรเงี้ยแอนจะรีบเล่นปีหน้าเล่นกับปอเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแอนอยากทำงานกับเขาอะไรเงี้ยค่ะ
ส่วนปินนะครับน้องชายของปอบอกเช่นเดียวกันนะครับว่าภูมิใจแทนพี่ปอ ที่ได้เห็นคนมาร่วมงานซึ่งแสดงออกถึงความรัก ให้กับปอมากมายถึงขนาดนี้ตลอดหลายคืนที่ผ่านมา ซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องง่ายด้วยนะครับสำหรับความรู้สึกของปิน ในมุมที่ว่าผู้คนต้องเดินทางมาจากทั่ว